นิดหนึ่งนะ ไปช่วยกันตามหาพี่หมีให้เจอหน่อย
ช่วยกันตามหาพี่หมีครับ
เออ ไม่ใช่คิดถึงพี่หมีกันบ้างเลยนี่ฮะ
เขาตามหาเหมือนกันนะพี่บางทีเข้าไปวิ่งไปข้างหน้า
ฮะ ช่วยกันตามหาพี่หมีกันหรือเปล่า
ใช่ใช่หาพี่หมี มาเรียนลูก ตรงนี้เลยครับ
ที่ร้านนี่เลี้ยงหมากี่ตัวฮะ
มีทั้งหมด3ตัวอันนี้เลี้ยงเอง2ตัวแล้วก็จะมีหลงมาตัวหนึ่งครับ
อืม อันนี้เป็นตัวผู้
อันนี้ตัวที่เลี้ยงเองนะครับ
อ๋อ
ส่วนแม่เขาตายไปแล้ว นั่นอยู่ไหนหลง
กันไหมคะ ไม่หน้าแกเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน ผมหายนะครับเป็นหมาบางแก้วผสมสีดำตัวผู้ครับหายไปตั้งแต่เช้าวันที่31 มกราธันวาคม 2567นะ
ก่อนปีใหม่
ก่
อ่า
อนปีใหม่ครับ
ครับ
น่าจะตกใจเสียงพลุครับ
อืม
จุดสังเกตคือ จะมีขนหน้าอกสีขาวแล้วก็ปากขาวแล้วก็เท้าขาวครับ
หลังจากหายเราก็ติดตามโดยตลอด
หลังจากหายผมติดตามตลอดครับไม่ว่าจะเป็นตามด้วยตัวเองตั้งแต่เช้าแล้วก็ตอนเย็น แล้วก็หลังเลิกงานก็จะขับรถตามหาตลอดนะครับแล้วก็จะมี ติดป้าย แล้วก็แจกเอกสารให้ แก๊ปให้ อะไรไลน์แมนพวกนี้ครับไปรษณีย์ตำรวจอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็จะไปแจกตามชาวบ้านตามตลาดตามอะไรพวกนี้ครับไปแจกให้หมดเลยครับ
จนมาถึงวันนี้ กี่วันแล้วครับ
จนมาถึงวันนี้7เป็นวันที่ 7-8 วันแล้วครับมีรางวัลตอบแทนคือถ้าพบเจอนะผมจะให้ เงินรางวัล 10,000 บาทครับ
อืมอันนี้คือเรายืนยันว่าเรามีค่าตอบแทนให้จริง
มีค่าตอบแทนให้ 10,000 บาทจริงๆ
อืม
ครับ
ครับสอบถามอีกเรื่องของเรา
คือผมจะต้องสอบถามก่อนว่า จริงๆแล้วว่าใครเป็นคนพบใครเป็นคนเฝ้าหรือว่ายังไงผมก็จะให้เงินรางวัลสำหรับคนเฝ้าส่วนคนที่ถ่ายรูปเนี่ยผมอาจจะให้เป็นสินน้ำใจตอบแทนอีกส่วนหนึ่ง
อ่า อ่า อ่า
เพื่อเป็นการแบบเป็นน้ำใจตอบแทนนะครับแต่
อืม
หลักจริงๆเลยคือจะให้คนเงินรางวัลจริงๆเลยก็จริงๆเลยจะให้คนที่เขาเฝ้าคนที่เขา ดูแลให้เราอะครับจนเราได้รับหมามาครับ
อ่า อืม
ครับ
โอเค อันนี้ก็คือทางเรายืนยันที่มีจะมีสินน้ำใจตอบให้แน่นอน
แน่นอนครับ
อืม
10,000 บาทครับ
ก็
คนบุรีรัมย์ช่วยสังเกตนิดนึงครับถ้ามีอะไรก็โทรแจ้งผมตามเบอร์ที่ให้ไว้นะฮะเพราะว่าถึงเขาจะเป็นหมาที่ไม่ใช่หมา พันธุ์แพงๆแต่มันมีความหมายสำหรับ ทางจิตใจของผมอะครับ
เลี้ยงมาดูมานานหรือยัง
เลี้ยงดูมาประมาณ10-15 ปีครับ
คือมีความผูกพันเหมือนกับลูกเลย
มีความผูกพันเหมือนลูกครับเลี้ยงเหมือนลูกอะครับครับ
นะ อืมคือ
ผมมีความหวังที่จะเจอเขาอยู่ครับ
อืม
ก็ <laughs> คือมันหนทางเนาะผมก็ไปอาศัยสายไม่ใช่ไปอาศัยมูคือมี เพื่อนใน Facebook
อ่า
เขาบอกว่าขอดูลายมือหน่อยได้ไหมทั้งสองมือ
อ่า
ผมก็เลยถ่ายส่งมาให้ดู ซึ่งพี่คนที่เขาอยู่สงขลา
อ่า
ผมก็ไม่น่าเชื่อว่าเขาอยู่สงขลาเขาทักมาหาผมก็บอกว่าดูลายมือผมผมก็ส่งลายมือมาให้ดูก็บอกว่ามีโอกาสที่จะเจอน้อง
อ่า อืม
ครับแต่น้องก็ยังมีชีวิตอยู่ผมถามว่าอยากรู้จริงเลยว่าก็มีชีวิตอยู่ไหมเขาบอกว่า
อืม
ยังมีชีวิตอยู่ผมก็ยังหวังอะครับยังหวังครับ
คือ
เกี่ยวกับกฎหมายของพรบคุ้มครองสัตว์อยากจะให้เพิ่มอีกข้อหนึ่งเกี่ยวกับการจุดพลุผมอยากจะให้มีเวลาในการจุดหมายความว่า
ครับ อ่า
เราจะจุดได้ในวันที่31กับวันที่1 2วันนะ เวลาขนาดนี้ถึงเวลาขนาดนี้ระหว่างนี้ถึงระหว่างนี้นะเพื่อที่เจ้าของหมาจะได้มีเวลา
อ่า
กักขังหมาไว้ใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าอยากจะจุด30ซึ่ง1
ครับ
2 3 4ก็ยังจุดอยู่อะไรเนี่ยซึ่งบางทีเขาไม่รู้เจ้าของหมาเขาไม่รู้ว่า
อืม
คุณจะจุดเมื่อไหร่
อ่า
อะไรยังไง
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็หมาก็หนีไปมันผมว่ามันมีผล เขาเรียกอะไรอ่ะทั้งประเทศอ่ะสูญเสียไปเยอะเหมือนกับขับรถไปตามทางเนี่ยมีหมาโดนรถชนตายเยอะเลยครับ
อืม
ก็อยากจะฝากตรงนี้ให้สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องเรื่องมี อำนาจในการที่จะเสนอกฎหมายเข้าไปเหมือนกับการ ขายเหล้าอะครับ
อืม
มีเวลาในการขายอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะครับ
อืม